สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม
ก็ ใช่ครับก็ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ร้าน Xhomecar นั่นเอง
ครับผม
นะครับ
แล้วก็วันนี้
ก็เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรกันดี
จะพามาเดินดูรถนะครับมาอัปเดตรถภายในร้าน X Home Car โอ้ยเอ้ย
ลิ้นพันนิดนึงนะช่วงนี้ขายเยอะ
ลิ้นพันกัน ขายเยอะนะ
ขายเยอะนะลิ้นเลยพันนิดนึง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้ดูเนาะว่ารถตอนนี้ที่ร้านเราอ่ะมีรถอะไร
ครับผม
ที่ยังว่างอยู่แล้วก็คันไหนติดจองไว้แล้วบ้าง
ได้เลย
เผื่อพี่ๆคนไหนที่หารถอยู่อะไรแบบนี้นะครับก็จะได้อัปเ
ครับ อัปเดตอัปเดตพี่ใหม่อัปเดตอันนี้ก็ลิ้นพันกันขายเยอะ
ดตข่าวสาร อัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเรานั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราพาลูกค้าเดินดูก่อน
ครับผม ได้ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คเสียงสักครู่หนึ่งนะครับ
เช็คเสียงกันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออัปเดตกันก่อนนะครับว่าตอนนี้โปรโมชั่นของทาง
ว่า ใช่
X Home Car ยังมีอยู่นะพี่ใหม่นะครับกระดอกเบี้ยนะฮะ 0% ตลอดอายุสัญญานะครับหรือจะเลือกรับเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้ครับผมนะฮะ
ใช่
ตอนนี้มีเหลือโควต้าอยู่ไหม
ยังมีอยู่นะ
ครับผมนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มันใกล้จะสิ้นเดือนแล้วไงตอนจริงๆนะคือมันหมดไปแล้วแหละแต่ว่าทีเนี้ยเราก็อาจจะขอสิทธิ์จากเอาแบบเอาของเดือนหน้ามา
ครับ
เอาของเดือนหน้ามาให้ลูกค้าก่อน
<laughs> ขอพีเอ็กดีกว่าขอพีเอ็ก
ได้ให้พี่เอฟไปเคลียร์
ครับผม
เรามีหน้าที่สร้างปัญหาเดี๋ยวเรื่องแก้ปัญหาก็ให้พี่เอฟเขาเคลียร์ไป
ครับผมนะฮะเดี๋ยวทีนี้พา
เพราะเราอยากให้ลูกค้าเราได้โปรดีๆอยู่แล้วเนาะ
ได้เลยครับผมก็คือดอกเบี้ยนะครับ
ใช่
0% หรือจะเป็น warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์นะครับ
ฮะ
3 ปี 100,000 กิโลที่ศูนย์บริการนั่นเองครับนะฮะ
ครับ ถูกต้องฮะก็เดี๋ยวเราพาลูกค้าเดินดูรถกันเลยดีกว่าเนาะ
โอ้โหแค่ข้างหลังเมื่อกี้บอกเลยว่ารถตัวนี้ก็มีติดจองด้วยแล้วก็เข้าใหม่ด้วยก็มี
ก็ตอนนี้ ใช่ ใช่ครับ นี่เลยมาเริ่มกันจากคันแรกกันก่อนเลยนะครับกับ
โอ้โหตัวท็อปเลยตัวนี้
คันนี้ก็คือ
รถตู้ MPV
ใครว่าเอาผาดหรูแล้ว
คันนี้หรูกว่า
คันนี้หรูกว่านะครับสำหรับ LM 300H นั่นเองกับของแบรนด์ค่าย
ครับผม
Lexus นั่นเองนะครับต้องบอกแบบนี้นะระหว่าง Lexus กับ Alphard เนี่ยก็เหมือนเขาเป็น
พี่น้องงาน
พี่น้องกันเลยนะ
นะครับผม
ใช่แต่ว่าในเรื่องของตัวรถ Lexus เนี่ยเขาก็จะได้ในเรื่องของความพรีเมียมกว่า
ครับ
วัสดุอุปกรณ์อะไรก็จะดีกว่านั่นเองนะ
ใช
แล้วก็ในเรื่องของราคาก็อาจจะแพงกว่าไปด้วย
่ มือหนึ่งป้ายแดงเท่าไหร่พี่ใหม่
โอ้คันนี้7 ล้านนะครับ
7 ล้าน
ใช่
วันนี้ต้องจ่ายถึง7 ล้านไหมถ้าจะซื้อคันนี้
ไม่ต้องเลยคันนี้จ่ายเพียงแค่ครึ่งเดียวพอร้าน
นะฮะ
Xhomecar ของเราขายไม่แพงอยู่แล้ว
เท่าไหร่พี่ใหม่
คันนี้เอาไปเลยนะฮะ 3,588,000 บาท
นะใช่หรือเปล่าพี่ใหม่เอาให้ราคาใหม่ไม่ใช่
ใช่ป่ะ ถูกป่ะ อ้าว
3,488,000 บาทครับ
โอ้ขายแพงขอโทษ 3.4 ล้านเหรอ
เนี่ย 3 ล้าน 4
อ๋อโอเคแจ้งราคาผิดขออภัยฮะ
3 ล้าน 5 มีทอน
แต่ถ้าเกินขายเกินไม่เป็นไรนะแต่ถ้าขายถูกเนี่ยไม่ได้
ได้ จำผิดแหละ
รับผิดชอบไม่ไหวจำผิด
นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเหมือน first class เลยพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวเบาะแบบ 4 seat เนาะ
ใช่ครับผมนะฮะ
จะมีด้านหน้า2แล้วก็ด้านหลัง2ก็เป็นแบบ
ที่เขาเรียกกันว่า Emperor Seat นั่นเองโอ้โหสุดยอด
นี่ สุดหรูเลย
นะฮะ
นะครับใครอยากได้รถเอาไว้พักผ่อนหรือว่าเอาไว้ทำงานเนาะเพราะว่าคนที่ขับรถพวกนี้เนี่ยก็แบบว่าคนที่แบบมีธุรกิจเยอะๆ
ใช่ครับผม
รัดตัวแล้วก็ต้องเดินทางตลอดอะไรแบบนี้
มีคนขับรถให้อะไรประมาณนี้ครับผมนะ
ใช่ครับ ถ้าใช้รถคันนี้เนี่ยคุณก็อาจจะมีจังหวะได้แบบได้พักบ้างเนาะตอนที่แบบทำงานหรือว่าอะไรแบบนี้
ครับผม
แล้วก็
ภายในก็บอกเลยว่าหรูหราแน่นอนนะครับมีหน้าจอ
ใช่ครับผม
48 นิ้วมีไอซ์บ็อกก็คือแบบ
ใช่
ตู้เย็นขนาดเล็กด้วยโอ้โห
ใช่ถูกต้อง แล้วก็มี partition กั้นสามารถเบลอได้เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้อีกกรณีแบบคู่ค้าเจรจาธุรกิจอะไรแบบนี้นะครับ
สุดยอด ครับตัวท็อปเลยพูดว่าง่ายๆนะครับผม
ใช่ ข้อมูลไม่รั่วไหลแน่นอนนะครับ
นะฮะอ่ะ
ก็ราคา3.4 ล้านใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลย
ได้ครับผมนะฮะตัวนี้ครับ
มาครับคันต่อไป
เป็นตัว Alphard โฉม 30 ครับผมเป็นตัว SC Package อ๋อคันนี้ติดจองแล้วพี่ใหม่เลขไมล์ 20,000 กิโล
ใช่ ใช่
นะครับ
เสียดายเนาะเพิ่งเข้ามาแบบสดๆเลยเนาะ
เพิ่งไปเมื่อวานเลย ใช่แล้วก็ลูกค้ามาดูเมื่อวานปุ๊บ
เพิ่งเข้ามาจอดแบบที่ร้านปุ๊บลูกค้าเข้ามาปั๊บจองปุ๊บเรียบร้อย
จองปุ๊บเลย นะครับเลขไมล์
นะครับ
20,000 กิโลครับคันนี้
คือรถพวกนี้คือต้องรีบนิดนึงนะลูกค้า ถ้าเราบอกว่ารถที่แบบว่าปี23เลขไมล์20,000 30,000กิโลเนี่ยคือถ้ารถเข้ามาปุ๊บลูกค้าถ้าสนใจจริงคือจองได้เลยนะ
ครับผม
ยังไม่ต้องคิดอะไรคือจองได้เลยเพราะว่ารถแบบนี้มาแป๊บเดียวมาเร็วไปเร็วแน่นอนนะ
ใช่ แล้วเลขไมล์แบบนี้มันหายาก
หายากใช่แล้วบวกกับคุณภาพของรถที่ร้านเราเอาเข้ามาอีกนะ
นะครับ ครับผม
เพราะว่าเราการันตีอยู่แล้วนะ เพราะว่ารถที่ร้านของเราเนี่ยเรามีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี
ใช่ครับ
ในเรื่องของการคัดสรรรถเอามาให้กับลูกค้าฉะนั้นลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะรถทุกคันที่ร้านเนี่ยเราคัดมาให้ลูกค้าเป็นอย่างดีแล้ว
แน่นอน นะครับผม
เราไม่ยอมให้ของไม่ดีไปเพื่อที่จะทำลายชื่อเสียงของเราแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะว่ากว่าจะสร้างพี่เอกเขากว่าจะสร้างของเขามาเนาะ
ไม่ใช่ประสบการณ์กว่า 20 กว่าปีนะครับยังมีบริษัทนอกมาด้วยอย่างเช่น
ใช่
Good Station Apple Auto Action โอ้โหมีเพียบมาตรวจรถ
ถูกต้อง เรามีใช่เรามีการตรวจคุณภาพรถด้วย ตรงนี้ลูกค้าสบายใจแบบโชคสองชั้นดีกว่า
ใช่ครับ ใช
คือ่เราทำงานกันค่อนข้างละเอียดในเรื่องของสภาพรถ
นี่ไงมันถึงเป็นผลพวงที่ทำให้เรามี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ได้
ถูกต้องครับ
นะครับ
ก็จะประมาณนี้เลย
ถัดไปดีกว่าพี่ใหม่
โอเคมาคันต่อไปนะครับ
มาดูคันที่ว่างกันบ้างคันนี้มี partition กั้นเหมือนกัน
ใช่ อุ้ยคันนี้ก็รถปีใหม่อยู่นะ คันนี้ปีเท่าไหร่นะแบงค์
2021 ครับเลขไมล์
2021 60,000
60,000 ราคาอยู่ที่นะครับ
ใช่
2,388,000 บาทเท่านั้นเอง
อ๋อราคาดีเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
ก็อาจจะขยับถูกลงมาสักนิดนึงสัก200,000
ใช่
ก็ได้รถปีใหม่ แล้วก็เลขไมล์กำลังดี60,000นี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ
โอ้โหปกติครับถือว่าน้อยนะเอาจริงมันน้อยนะพี่ใหม่
ใช่ แล้วก็สภาพรถสวยมากนะคันนี้
รถปี 2021 รถ 4 ปีใช้เพียงแค่ 60,000 กิโลรถน้ำมันล้วนเป็นตัว
ใช่
SC Package ด้วย
ใช่
นะครับ
คือสวยๆเลยพูดง่าย
แต่ถ้าคนที่แบบ budget ไม่ถึง2 ล้านมีไหมพี่ใหม่เรามีคันนี้
ๆนี่ไง มาคันนู้นเลย คันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะคันนี้
มาดูคันนี้ได้เลยครับ คันนี้ตัว SC Package เหมือนกันครับรถปี
ใช่ ใช่
2018 นะครับโฉมเดียวกันแต่แค่คนละปี
ใช่ครับคันนี้ปี
นะครับ
18 แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโล
ใช่
ก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งกำลังพอดีนะ เพราะว่าเขาเป็นรถปี
ใช่ครับผม
18 เลขไมล์แสนนิดๆก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ครับ
แล้วก็ราคาเราก็ขายไม่แพงอยู่แล้วคันนี้
ไม่ถึง2 ล้านครับ
ใช่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
1,988,000 บาทเท่านั้นเอง
ก็คือราคาดีมาก ใช่
แต่ต้องบอกว่าพรุ่งนี้ครับรถ SC Package นะครับภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับถ้าใครอยากได้เบาะดำเนี่ยดูที่ตัว
ใช่
SC Package ได้เลย
ฮะ ว่าทั้ง3รุ่นนี้นี่คือเหมือนกันหมดเลยทุกอย่าง
เหมือนกันเลยห่างที่เลขไมล์
เหมือนกันทุกอนูเลยใช่
ปี
ต่างกันปีเลขไมล์เท่านั้นเอง
นะครับผม ใช่ครับผม
แต่ว่าสมรรถนะอะไรพวกนี้ก็ใกล้เคียงกัน
บอกเลยว่า
ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่
นะครับผมไปข้างหน้าดีกว่าพี่ใหม่เราไปเดินดีกว่า
ได้ครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากันดีกว่า
ตอนนี้ก็รถตู้เราก็บอกเลยว่ามีมาเรื่อยๆนะครับ
มี มาเรื่อยๆแต่ว่าตอนแรกมีเยอะตอนนี้ก็ใกล้หมดอีกแล้วนะ
นี่รอบ tier ที่3แล้ว
คือถึงก็แบบว่าเติมรถกันไม่ทันนะตอนนี้ใช่
ใช่เอาจริง
ว่าลูกค้าค่อนข้างเชื่อใจของเรามากเลยนะในเรื่องของ
เอาผ่าสีดำตัวรู้สึกตอนนี้ก็เหลือแค่2 คันนะ
รถ ใช่เฮ้ยแต่มีคันข้างในพาลูกค้าไปดูนิดนึงไหม เดี๋ยวพาไปดูคันโน้นนึงไปดูเผื่อมีใครต้องตาราคาดี
ไปดูก่อนก็ได้ไปดูก่อนก็ได้ หาอยู่ SC Package
ด้วย ใช่
นี่เพิ่งมาเมื่อวานนะเอาจริง
ไหน ใช่เพิ่งมาเมื่อวานเลยสดๆเลย
แล้วก็ไปไลฟ์ไปแล้วก็ลืมกุญแจ
<laughs> คันนี้ลืมกุญแจนะเมื่อวาน
<laughs> ใช่
เนี่ยคันนี้ก็เป็นรถที่สวยคันหนึ่งนะ
ใช่ครับผม
ว่าคันนี้ก็แบบโหได้ชุดแต่งมาเต็มคันแบบนี้เลย
ได้ชุดแต่ง Modellista มารอบคันครับคันนี้รถปี
ใช่
2020 เลขไมล์ 60,000 เช่นกัน
ใช่ นี่แต่ว่าคันนี้ก็จะได้ความหล่อเหลาในเรื่องของตัวชุดแต่งขึ้นมา
นะครับ ดุดันชุดแต่ง Modellista นั่นเอง
อ่า เลขไมล์ 60,000 ปี 2020 ตัว
ครับ
SC Package น้ำมันล้วน
น้ำมันล้วนเช่นกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ราคาก็ตั้งอยู่ขายเพียงแค่ 2,388,000 บาท
ใช่ครับนี่คือเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับผมข้างในก็หูหล่อมากนะครับ
ใช่ คันนี้ก็ข้างนอกสีขาวภายในสีดำเหมือนกัน
สีดำเช่นกันเหมือนกันเลยนะเอาจริง3คันข้างนอกเหมือนกันหมดเลย
ใช่ 1 2 3 4คันนี้คันที่4เหมือนกันเป็นตัว SC หมดเลย
ใช่ครับ 4 SC 4 คัน ติดจองแล้ว1คันไม่ 20,000เหลือ 3คันมาดูได้ครับที่
ใช่ตอนนี้เหลืออีก3 คัน
Xhomecar
ยังว่างอยู่ดีกว่าไม่ใช่เหลือเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย
ใช่
<laughs> รถเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามาครับใครสนใจครับขอดูรูปเพิ่มเติมทัก
ใช่
inbox เข้ามาได้นะครับ พามาดูเฉย นะครับ
นะฮะ
มีคอมเมนต์บ้างไหม
มาเลยครับ
ไม่อ่านเลยนะคนถือ
ใช่กิฟอ่านภาษาไทยไม่ได้น้องเป็นไม่ใช่ มือกล้องของเราไม่ใช่คนไทยอ่ะน้องเขามาจาก กิฟมาจากที่ไหนนะ มาเล
มาเลย
น้องเขาคนมาเลนะครับเขาจะอ่านภาษาไทยไม่คล่องก็ขออภัยพวกพี่ๆด้วยนะครับ
มาดูรถใหม่กันดีกว่าพี่ใหม่
คันนี้ก็สวยอยู่นะคันนี้เป็นตัวดีเซลป่ะ
โอ้โห ดีเซลครับ 250D
ตัวนี้เป็นตัวคูปด้วย
W253 Coupe
ใช่หล่อๆเลยคันนี้
AMG ปี 2017 นะครับผมคันนี้
คันนี้ สีดำตัวใหม่ตอนนี้หารถอยู่พี่สีดำแต่ผมมีอยู่คันหนึ่งนะไมล์ 30,000 โล
เดี๋ยวเข้ามาใช่ครับ
ใช่ เป็นตัว SC Package สีดำปี 2021 ไมล์ 30,000 ราคา 2,588,000 บาท
อยากดูเรื่องเพิ่มเติมทักมาได้ครับ
ใช่ทักเข้า
ทักมาได้เลย
มาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวเรามีคนคอยตอบคำถามให้นะฮะ
อ่ะคันนี้พี่ใหม่มาดีเซล W253
ใช่คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่แบงค์ 70,000 ป่ะ
เลขไมล์ 70,000 ครับ
70,000 กิโลรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ
ใช่ครับ ยังไม่ได้ไลฟ์เลยนะ
ใช่แล้วก็คันนี้เป็นตัวคูเป้
คูเป้ด้วยครับ
เป็นโฉมก่อนที่จะเป็นตัว facelift เนาะคันนี้รถปีเท่าไหร่แบงค์
ปี 2017
ปี 2017
ครับผมแหมใหม่ไหม
ราคาคันนี้เราเท่าไหร่เนี่ย
2,088,000
2,088,000 แต่ว่าคันนี้เป็นตัวดีเซลนะใช่ไม่ใช่เครื่องเบนซินนะครับตัวนี้
ใช่ครับดีเซลล้วน มาดูได้
เป็นตัวท็อป AMG ด้วย
อ่ะถัดมาดีกว่า
สวยๆเท่ๆเลย
ถ้าใคร
สาธุครับพี่สาธุครับ
สาธุสม <laughs> เดี๋ยวจะรวยไม่รวยเดี๋ยวรู้วันที่1เนี้ย
เดี๋ยววันที่ 1เดี๋ยวเจอกันอีกที
เดี๋ยวเจอกันอีกที
ใช่
อ่ะโอเคครับ นี่คือ W253 Facelift ครับผมตัว GLC 300e
อ่า ใช่
AMG ตัวท็อปเลยนะครับเลขไมล์
คันนี้มาในระบบไฮบริด
ใช่ครับ เลขไมล์50,000ป่ะคันนี้
ใช่
โอ้โห บอกเลยว่าใครอยากได้ตัวท็อปตัวเต็มตัวนี้เลย
และตัวนี้เป็นตัวปรับโฉมมาแล้วด้วย
ใช่ครับกระจังหน้าเปลี่ยนละ
แบงค์ถ้าลูกค้ากลัวเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดทำไงครับเนี่ย
โอ้โห ไม่ต้องกลัว รถคันนี้ปี 2021 นะครับผมนะฮะ
ใช่
ได้ warranty แบตเตอรี่จาก Mercedes-Benz 10 ปี
ใช่อีกกี่ปีเนี่ยโห
อีก โอ้โหจาก
อีกหลายปีอ่ะ
ถึงปี 31 อ่ะ อีก 6 ปีอ่ะ
โอ้โห
ขับไปเถอะครับผมนะฮะโอ้โหยาวๆแล้วพวกนี้ไม่ได้พังง่ายๆครับ
ใช่ อีกยาวๆเนาะไม่น่ากลัวใช่
ถ้าใครเน้นใช้งานบอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆ
ใช่แล้วเรามี warranty แถมฟรีให้อีก3 ปีเต็ม
3 ปีเต็มครับ
ที่ศูนย์เบนซ์อีก
โอ้โห
ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
คุ้มค่าคุ้มราคา
ใช่คือที่ร้านของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการดูแลหลังการขายเนาะ
โหแล้วเรามีการันตีด้วยว่าเลขไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์ไม่มีชนหนักไม่จมน้ำ
ใช่ ทำให้ทุกอย่าง รับประกันลงในสัญญาอีก
ใช่ครับผม
มีบริษัทมาตรวจรถอีก
โอ้โห
มีแถม warranty ให้ลูกค้าอีก
โอ้โห
กลัวแบบซื้อรถมือสองไปแล้วต้องไปซ่อมโหไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวเลยครับผมจัดให้เต็ม
มาที่ร้านเราคุณไม่ต้องกลัวนะครับ
ครับ เต็มหลอด
เราดูแลแบบเต็มที่เต็มแม็กเลย
ลูกค้าขับอย่างเดียวครับ เติมน้ำมันด้วยแค่นั้นเอง
ใช่ ฝาก maintenance ด้วยก็ดีนะเดี๋ยว พังก่อน
<laughs> ครับผม
โอเค
คันนี้ราคา 2,188,000 บาทพี่ใหม่ลืมบอก
ใช่ราคาจับต้องได้นะตอนนี้2188คันนี้รถ
เดี๋ยวนะโอ๊ย
นี้จองไปแล้ว
ลูกค้าจองมาแล้ว
ใช่ก็ขอบคุณนะครับพี่โป่งแล้วก็แฟนพี่เขานะครับมาจากชลบุรีเมื่อวานนี้
ครับผม เมื่อวานมาดูรถปุ๊บ
เข้ามาดูปุ๊บตอนแรกพี่ก็กะแบบไม่ได้จะซื้อหรอกดูไปดูมา
จองแล้วดีกว่าเอาเลย
เอาเลยเอาเลยดีกว่าเดี๋ยวกลัวไม่ทันเพราะว่าคันนี้
ไปแล้วครับ 520D G30 ครับผม
ใช่ เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว
ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่มั่นใจเนาะที่เข้ามาจองรถที่ร้านนะครับ
มาดูแบบไม่ถึง 20 นาที
ใช่
จองเลย test drive ด้วย
จอง แล้วก็พาไป test drive เรียบร้อยตอนนี้ก็ส่งพี่ไฟแนนซ์ดำเนินการไปแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย ครับผมนะฮะ
ก็เดี๋ยว
ถามว่าเอาผัด40มีไหม
เอาผ้าเชียร์สุด
40ยังไม่มีครับพี่
มีของพี่เอ็กซ์ครับ <laughs> ไม่มีครับ
ใช่ยังไม่มีรถ <laughs>
ยังไม่มีครับที่ร้านไม่มีเข้ามา
ยังไม่มีของครับยังไม่มีของเข้าครับ
ใช่ครับผมแต่ถ้าจะได้โดย
40
exclusive เราถามพี่เอ็กซ์เอา
ใช่มีแต่ของ PX มีแต่ของ PX คันเดียวเลย
นะครับผม
นั้นพี่เอาไว้ขับ
ถัดมาอีกคันหนึ่ง 520D เช่นกันครับผม รถปี
ใช่
2018 คันนี้เลขไมล์ 90,000 กิโล ได้ชุดแต่งมาแล้วนะครับ ก็คือล้อแม็กมูลค่าเกือบ
ใช่
300,000 บาทนะครับ
อ่าฮะ
ทั้งแม็กทั้งยาง
ใช่แล้วก็คันนี้
นะครับแค่แม็กเดียวก็ 260,000 แล้ว
ราคาเพียงแค่ 1,488,000
นะครับผมแล้วมี
เป็นเครื่องดีเซลนะ
warranty ให้ด้วย
ใช่
3 ปีที่ BMW นั่นเองครับ
ถูกต้องใครอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยโอ้แต่แปลกใจมากคันนี้
มาเรื่องของเบนซ์ดีเซลกันบ้างครับผม
คือสวยมากนะสำหรับ E-Class คันนี้นะ
W213 Facelift ครับผมนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ มีลูกค้าหาเยอะมากๆนะ
ใช่ครับผม
แต่พอมีปุ๊บ
มาดูได้เลย
ใช่
ตอนนี้นะครับ เป็นตัว AMG Sport นั่นเองครับผมนะฮะ
คันนี้หล่อๆเลยเนาะเป็นเครื่องดีเซลด้วยเป็น
ดีเซล
E-Class นะครับ
ใช่
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสนใจในเรื่องของตัวเบนซ์ที่เป็นดีเซล
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามีดีเซลเข้ามาแล้ว
มีมาให้แล้วนะครับกระจังหน้าโห
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก
2,180,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนี่ให้ตัว
ใช่
facelift นะครับก็คือไฟหน้าเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็กระจังหน้า
ใช่ครับ
diamond grille ต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดครับ
ไฟท้ายอะไรเปลี่ยนใหม่หมด ข้างในก็เปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เขาปรับแบบในเรื่องของปัญหาของรุ่นที่แล้วมาใส่ในรุ่นนี้ด้วย
ใช่ ครับผมพัฒนามากขึ้นกว่าเดิม
อย่าง ใช่อย่างเช่นพวกโช้คอัพอะไรพวกนี้เมื่อก่อนนี่เป็นระบบแบบถุงลมหรือว่าเป็นตัว suspension ที่เป็นแบบ เป็นถุงลมอ่ะพูดง่ายๆ
ตอนนี้เป็น
แล้วมาตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นสปริงคอยเรียบร้อยใช่ก็เวลาลูกค้าซื้อไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการดูแลรักษาระยะยาว
เป็นคอยเรียบร้อยแล้ว กังวลพวกนี้ ใช่ครับผม
คือตัวนี้คือเล่น
มี warranty เช่นกันนะคันนี้นะครับได้ถึง 3 ปี
ใช่
100,000 กิโลที่ Mercedes-Benz นั่นเองครับ
ใช่ครับ
ราคาเพียงแค่
สวยๆเลย 2,188,000 บาท
ครับรถปี 2021 นั่นเองครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 70,000 กิโลนะครับ
ใช่ครับ 70,000 กิโล
ตอนนี้พี่บุ๊กข่าวพี่บุ๊กบอกว่าซื้อรถจ่ายเองโครงการไม่ต้องห่วงเรื่องค่าซ่อม
สวยๆเลย
โอ้
ขอบคุณครับพี่
พี่บุ้งใช่ไหม
พี่บุ้ง
พี่บุ๊ก
พี่บุ้งสวัสดีครับพี่บุ้ง
พี่บุ้งสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
FC <laughs> จากบ้านต่อ
วันนี้ ครับเรามากันตอนเช้านิดนึง
ใช่ครับผมวันนี้ก็
พี่บุ้งตื่นแล้วเหรอพี่
<laughs> เดี๋ยว
พี่บุ้งตื่นแล้วใช่ไหม
จะเที่ยงแล้วจะเที่ยงแล้ว
อ๋อโอเคปกติจะเจอพี่แบบช่วงตอนแบบเย็นๆเย็นๆอะไรแบบนี้
<laughs> ตอนเย็นๆใช่ไหม ก็เราไลฟ์เย็นไงพี่เขาถึงมาดู
วันนี้เราเปลี่ยนเวลาไง
ใช่แล้ว
ตอนแรกว่าจะหลบพี่บุ้งแหละแต่ว่าหลบไม่เจอ
<laughs> หลบไม่พ้น
พูดเล่นนะพี่ โอเคครับ
มาโอ้โหตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งครับผมนะฮะกับตัว E 200 Coupe นั่นเองครับตัว AMG
โหคันนี้ คืออะไรอะแบงค์ อ๋อคันนี้ ใช่คันนี้ก็เป็นรถสายสปอร์ตนิดนึงคันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับ โอ้โหป้ายแดง4ล้านกว่า
โหวันนี้เรา
เหลือ2ล้าน2
2.2 ล้านครับ
นะครับ 2,248,000 นะครับเลขไมล์70,000
มี warranty ให้ ใช่ครับ
กิโล
อือฮึเรามี warranty อะไรให้ครบนะเหมือนเดิมนะครับ warranty ซ่อมฟรี3
ใช่ครับผม
ปีที่ศูนย์
ผมเล่น TikTok 24 ชั่วโมง
โอ้นี่ <laughs> พี่บุ้งเล่น14 ชั่วโมง
<laughs> โอเคครับ
2 ล้าน2ครับผมมาดูได้ครับผมถ้าใครชอบคูเป้แบบนี้มาดูได้เลย
ครับ โอเคแล้วก็คันนี้นะครับก็เป็น Mercedes-Benz ในรุ่นที่ คุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่าว่าป้ายแดง4 ล้านกว่าเหมือนกัน
ครับผม ป้ายแดง4 ล้าน วันนี้เหลือเพียงแค่
1,388,000 บาทเท่านั้น
ครับรถปี 2017 ครับผมนะฮะ
ใช่ครับคันนี้มาในระบบตัวที่เป็น Plug-in Hybrid เนาะ
ใช่ครับ
เป็นตัวท็อปสุด AMG เลยบอดี้สีขาวภายในสีดำนะครับ
ครับผม
คันนี้นี่คือออปชันนี่คือได้มาแบบครบๆเลย
ใช่ แล้วก็จะไม่ต้องกลัวนะครับมี warranty เหมือนกันนะ
ใช่ตรงนี้เรามี warranty ให้ที่ศูนย์เหมือนกันสบายใจหายห่วงได้เลย
ครับสามารถทำ warranty ได้ด้วย มีการตรวจรถมากกว่า200 กว่ารายการนะครับอ่ะราคาไม่ถึงล้านบ้างพี่ใหม่
ใช่ครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ไม่ถึง1ล้านนะครับคันนี้กับ Mercedes-Benz ตัว
โอ้โห
E350e นะครับมาในรุ่นตัว
ใช่ครับ
Avantgarde นั่นเองนะคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับเลขไมล์
80,000 กิโล
7 หรือ 8 นะ
80,000 กิโล
อ๋อ 80,000 กิโลจำไม่ได้ วันคัน
ขายเยอะขายเยอะ
นี้เลขไมล์ 80,000 กิโลนะครับรถปี 17 เนาะคันนี้เราก็ขายไม่แพงนะครับเราขายเพียงแค่
<laughs> ครับผม
999,000 บาทเท่านั้นเอง
นะแล้วก็ขับสบายๆไทย
แล้วก็
Xhomecar ครับผมนะฮะ
ใช่ครับ
มี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ครับผม
ใช่หรือว่าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยก็ได้เนาะ
ได้ครับผมดอกเบี้ย
ดอกเบี้ย 0% ตลอดอายุสัญญานะครับตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกรับได้เนาะระหว่างวารันตี
ตลอดอายุสัญญาครับผม อย่างใดอย่างหนึ่ง
กับ 0%
ใช่ครับ
มา
มาตัว C ค้ากันบ้างครับผมกับตัว C 220D W205 ครับปี 2019 ตัว
ใช่ครับ ครับ
Facelift แล้วนะครับนี้มากับตัวอวันการ์ด
คันนี้ เป็นเครื่องดีเซล
ดีเซลครับผม
เป็นตัว C 2 0 D ดีเซลนั่นเองนะ body สีขาวสวยๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ body สวยงามมากครับผม
ครับคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ
90,000 กิโลเท่านั้นเอง
90,000 กิโลแล้วเราก็ขายไม่แพงแล้วคันนี้
ใช่ครับ
ขายอยู่เพียงแค่ 1,388,000 บาท
ครับผมนะฮะ
สำหรับในเครื่องรุ่นดีเซลใช่
สวยๆเลย นะครับแน่
ถูกต้องมาเดี๋ยวเรามาดูตัว Alphard กันบ้างนี่
โอ้โห
หน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้เลย
เอานี้บอกเลยว่าเอาผ่าตัวนี้ที่ Xhomecar เรามีอยู่เพียบนะครับ
ใช่มองหน้าร้านนี่คือสวยมากคันนี้มากับรุ่นนะฮะ Toyota Alphard 2.5 GF Package นั่นเองรถปี 2019 คันนี้คือ
โอ้โห ครับ
Special Price เลย ราคาเท่าไหร่คันนี้
1,788,000 บาทนะครับ
นี่ดูสภาพรถของ Xhomecar นะครับรถสวยๆแบบนี้เราขายเพียงแค่
ครับ
1,788,000 บาทเท่านั้น
ครับผมถ้าใครหาอยู่มาดูได้ครับ
สภาพตัวรถนี่คือ ใช่ครับผม
แน่ตัวนี้เลยปี 2020 ด้วยตัว GF Package
ใช่ครับ
นะครับ
รถสวยๆแบบนี้เลย
ราคาแบบนี้บอกว่าดีนะจริงๆแล้วพี่เอ็กโฆษณา 1688 ลงปุ๊บลูกค้าซื้อปั๊บเลย
คันนั้นไปแล้ว ใช่คันนั้นไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันแล้วนะครับ
ก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็นรุ่นนี้นิดนึง 1788 ใช่ครับ
มาตัวที่ถัดมาคือตัวนี้เลย 1788 1888 ก็มีนะครับผมมาดูได้
ใช่ครับมีให้ลูกค้าได้เลือกอยู่โอเค
ตอนนี้ครับผมที่ลูกค้าทักมาบ่อยๆช่วงนี้ใน inbox Hybrid X ครับผมนะฮะรถปี
คันนี้เลย ใช่ครับ
2020 ครับผมเลขไมล์ 80,000 กิโล
เลขไมล์ ถูกต้อง
ราคาเท่าไหร่พี่ไมค์
ราคา 1,988,000 บาท
ครับผม
โอ้รถปีใหม่เลยนะปี
20 ด้วย
20 ไปถึง2 ล้าน เลขไมล์ 80,000 กิโลและได้เครื่องยนต์ไฮบริดด้วย
ครับผม
ครบเลยครบคุ้มๆนะฮะ
ครบครันเป็นตัว Hybrid X มี Partition ก้านตรงกลางด้วยโอ้โหชุดแต่งเกือบแสน
ใช่ มี option มาให้ครบเลย
นะครับผม
คันนี้ได้ไปคุ้มเลย
มาดูได้ครับ ดูได้
ไปต่อได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูคันนี้กันอีกนิดนึงครับ
มาสีดำครับผมตัวนี้ตัว GF Package ครับผมนะฮะ
สีดำดุๆก็มีนะคันนี้พรีเมียมเลย
รถปี 2019 นะครับผม
ใช่ เนี่ยถ้าสีดำเนี่ยพี่ว่าเหมาะกับคนที่แบบทำงานแบบพวก นักการเมืองอะไรพวกนี้นะคือแบบช่วยเพิ่มแบบ
ครับ
บารมีอ่ะเวลาขับไปแล้วปุ๊บ
ดูดุดูดัน
ใช่เวลาติดต่องานนู่นนั่น
หน้าชมเขาบอกว่าพวกนี้คือหน้าชม30นะครับที่เป็นแบบนี้
ใช่ครับ เวลาไปไหนพวกนี้เขาจะมีในเรื่องของตัวบารมีเข้ามาช่วยแทรกซ้อนนะถ้าเป็นแบบสีดำแบบนี้เนาะ
ใครหาอยู่มาดูได้
ใช่ครับ
ลูกส่ง เปสติ๊กเกอร์แมว
โอ้ยพี่บุ้งขอบคุณครับ
โอ้มีบงส่ง
รัวๆเลยตอนนี้
พี่บุ้งให้ผมทำอะไรบอกได้เลยนะพี่เดี๋ยวผมทำได้ทุกอย่างเลย
โอ้โห วิดพื้น100 ที
<laughs> พี่บุ้งเปย์สติ๊กเกอร์ให้นะครับ
ลูกค้ามาดูหรือเปล่าครับลูกค้ามาดูหรือเปล่า
ลูกค้าเดี๋ยว
พี่มาดูรถป่ะครับ
พี่มาดูรถหรือเปล่าครับ
มาดูรถป่ะครับ
อะไรนะครับ เดี๋ยวพี่ไปดูลูกค้าแป๊บนึง
อะไรนะครับ
อะไรนะครับพี่
โอเคครับผมนะฮะตรงนี้นะครับผมก็เป็นเวลไฟปี
สวัสดีครับ มาถามเรื่องที่ วันนี้เขาน่าจะปิดกันพี่
2018 นะครับผมคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยแต่ตัวนี้กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นโฉมตัว ZG เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะสวยๆแบบนี้เลยแล้วพี่ใหม่เข้าหรือ
แต่รอ เป็นของเฮียเนี่ยแหละครับแต่ว่าวันนี้เขาน่าจะปิดพี่มาวันธรรมดาดีกว่า
มีเบอร์เฮียไหม
เปล่า
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยใช่ลอง
โอเค คันนี้ราคา
พี่อยู่
อ๋อ
1,988,000 บาทเท่านั้นเองครับนะฮะ
ครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาเปิดทำการพี่ก็ลองเข้ามาคุยดู
สวยๆเลย พอดีเหมือนเมื่อกี้ลูกค้าของเขาถาม
เฮียเป็นเจ้าของ
ใช่ครับตรงเนี้ย
ที่ลงบินมอไซค์
เนี่ยน่าจะใช่
4 ไร่กว่าที่ขาย
ใจเหมือนกัน
มันซื้อจากลุงแสงนี่
ครับ
ใช่ไหม
นะฮะ
พี่ถามวันนานที่เขาเป็นเพชรลุงแสงเขาบอกว่าขาย
อ่าฮะ ครับ
ลุงแสงขายมาประมาณ150,000
อืม
นะครับ
ต้องลองคุยดูพี่ตรงนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจใช่ครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า นะครับไปดูข้างในกันดีกว่า
เนี่ยมาลองติดต่อดูวันธรรมดาครับพี่แกจะอยู่
ระหว่างพี่ใหม่คุยเรื่อง ลูกค้าสอบถามนิดนึงนะครับ
เอาผ่านวันนี้สภาพดีไหมลูก
ว่า
ก็ดีครับ
คันละเท่าไหร่เกียร์3หรือ 2
หน้าโชว์รูมให้ดูหน่อย
ก็มันจะมีล้านกว่าไปจนถึง 2 ล้านกว่าพี่ขึ้น
เต้นหน้าโชว์รูมบอกพี่ใหม่ต้องบอกพี่ใหม่นะพี่บุ๊ง
โอ้ถูกเยอะนะลูก
อยู่กับ ก็
พี่บุ๊งต้องบอก
มือหนึ่งมัน4
ขึ้น
พี่ใหม่นะ
ล้านกว่าเลยนะ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับเลขไมล์ขึ้นอยู่กับสภาพรถ
พี่ใหม่นี่ตัวเต้นเลยนะ <laughs>
แบงค์
แล้วก็ขึ้นอยู่กับปีรถอะไรแบบนี้
เพชรลองดูไหม ลองดูไหมดูแป๊บนึงได้ไหมครับ
อ่านไม่ออกครับผมนะนี่ภาษาเวียดนาม
ได้ครับพี่ดูได้เลยครับ
ผมไม่ซื้อนะซื้อตอนต้นปี
นะครับ
ดูได้ไม่
นะ
ภาษาเวียดนามผมอ่านไม่ออกนะฮะใช่ไหมเวียดนามใช่ไหม
เป็นไรครับดูได้ดู พี่อยากโชว์ได้เลย ได้ครับ
นะครับผม
พี่ลองดูก่อนผมถอด
พี่เพชร
ผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยฮะ <laughs> โอเคครับผมนะนี่เป็นตัวอีกตัวหนึ่งครับตัว 320D ตัว F30 นั่นเองครับใครหาอยู่นะครับรถปี 2013-2014 นะฮะเลขไมล์130,000ตัวนี้มากับตัว Luxury นะครับผมนะฮะแต่ได้ชุด part แต่ง M มาครับผมอย่างเช่นไม่ว่าเป็นกระจังหน้านะครับ พวงมาลัย M นะครับแล้วก็หน้าจอ Android นะครับคันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วตัว ไม่ใช่ตัว M Sport แต่เป็นตัว Luxury นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะครับราคาค่าตัวเพียงแค่ 688,000 บาทเท่านั้นเองครับนะฮะใครหาอยู่มาดูได้ครับ
ภาษาเวียดนามมาเยอะอะ
นั่นสิครับ คันนี้นะครับผมนะฮะเป็นตัว X3 นะครับผมใครหาอยู่มาดูได้เป็นตัว SUV นะครับพี่ใหม่ครับเดี๋ยวรบกวนเอาไมค์ออกนิดนึงครับพี่ใหม่ ปิดไมค์ยังให้นะครับ ปิดให้หน่อยโอเคนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว X3 โฉมนะครับตัว G01 นั่นเองครับตัวนี้
เกียร์ไม่อยู่
ใช่ครับ
เป็นตัว 30e M Sport นั่นเองครับปี 2021 เลขไมล์ 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะราคาค่าตัวเพียงแค่ 1,888,000 บาทครับนะฮะใครสนใจหา X3 อยู่วันนี้เรามี X3 คันนี้ครับผมนะฮะ 1,888,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมี warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% ตลอดอายุสัญญาก็ได้เช่นกันนะครับ ข้างหลังก็จะมีเวลไฟ
ส่งสติ๊กเกอร์รัวๆเลย
โอ้โหพี่บุ้งขอบคุณครับ <laughs> นะฮะนี่ฮะนี่คือเวลไฟปี 18 เลขไมล์ 90,000 กิโลราคา 2,088,000 บาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะรถศูนย์ไทยนะครับนี่คือรถเดิมๆนะครับเวลไฟเนี่ยสังเกตง่ายๆคือจะมีไฟ 2 ชั้นนะครับถ้าโฉม 2030 นั่นเองครับเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะหรือใครอยากเล่นเป็น MPV รถตู้พรีเมียมนะครับผมนะฮะจะเป็นตัวนี้เลย Vito ครับ 116 CDI รถปี 2016 นะครับจด 2017 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000นะครับราคาเพียงแค่ 1,490,000 บาทครับผมนะฮะตัวนี้ก็เป็นรถเบนซ์นะครับโอ้นี่บอกแล้วพี่บุ๊กส่งมาเรื่อยๆอ่ะ
เออเรื่อยๆส่งไอ
โอ้โหพี่บุ๊กครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้ส่งไอติมละ
<laughs> โอ้ส่งไอติมแล้วใช่ไหม
ไอติมใหญ่อ่ะ
โอ้ไอติมใหญ่ด้วยนะครับไม่ต้องส่งยูนิเวิร์สนะ <laughs> นี่ ตอนนี้นะครับ i8 เราก็ยังมีอยู่นั่นเองครับ i8 ก็มีนะครับ Z4 ก็มีใครหาวันนี้มาดูได้นะครับที่ Xhomecar นะครับผมนะฮะ ใครสนใจรถต่างๆนะครับมาดูได้ที่ Xhomecar อยู่ปากซอยลาซาน 40 แถวบางนานั่นเองนะครับผมนะฮะหรือโทรหาผมได้ครับ 0864445545 นะครับผมหรือจะ add ไลน์หาผมก็ได้เบอร์นี้เลย 0864445545 นั่นเองครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาบ้านต่อ